จริงดิ ไอ้ซัน
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใส เราเบิกบานรีบมาเร็วไวยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน
เดี๋ยวยังจะท้ากูอีกแล้วกูเหลือเลือดกูเหลือครึ่งหลอดอ่ะ
อยู่นี่ทั้งคืน
อ๋อ
ตอนนี้ ผมจะเอาจริงเลยนะครับ
เดี๋ยวอ้าว อ้าวโหยกูอ้าวโหย
กลับเมืองแล้วบ๊ายบาย
เดี๋ยว
ทิ้งมันอยู่คนเดียว
ฟัก แล้วทิ้งกูอยู่ที่นี่ทำไม
อยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอกลับเมืองก่อน
เดี๋ยวกลับไงวะ
ไป หาซื้อยาชุบให้เกมไง
เดี๋ยวถ้ากูกลับไม่ได้ ทำไมกูกลับไม่ได้ ฟักเดี๋ยวเอาจริงๆก็ได้กูกลับไม่ได้
ชุบตัวเองไง
เฮ้ย เอาจริงดิ ไอ้ซัน
เข้าไปช่วยแล้วเอ้า
ฟัก
จะออกมาทำไมเรา ออกมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยังอยู่ข้างในอยู่เลย
อ้าวทำไงล่ะทีนี้
กู into the sleep อยู่เลยเนี่ยฟัก
ไปนอนอยู่อย่างนั้นแหละ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
นั่งมัน
มันต้องใช้อะไรวะ
โอ้
มันไม่ใช่ชุบชีวิตฟรีแล้วอะ
นอนเย็นสบาย ก็ไม่ฟรีไงเสียตังค์ด้วยลองกดดูดิ
ฟัก ฟื้นคืนชีพคุณทันทีใช้ไม่เหลือ5อันฟื้นคืนชีพตัวละครของคุณและสมาชิกปาร์ตี้ที่หมดสติอ๋อ
ฟื้นตัวเดียวดิ
เดี๋ยวเหรอ อ้าวมีอะไรอีกนะตัง38 บาท
รอให้เกมเสียชุบชีวิตฟรีนะครับ
ไอ้เฮ้อ Fuck อ้าว ไม่กูไปหน้าไหนเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เติมแคสด้วย ไอ้ซัน Fuck กูเหลือแค่
มึงกดกลับเมืองดิกดกลับเมือง
กูเพิ่งลืมว่ามีปุ่ม
เออ
มันมีปุ่มกดกลับเมือง2อันน่ะจะไปใครจะไปรู้วะ
ทำไมกูรู้สึกเริ่มรู้สึกเริ่มรู้สึกเริ่ม
Minha amiga Fran desce com dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com dedinho na boca, louca, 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 louca.
Fuck สดชื่น
อีเห็ด ปดีเห็ด
ชื่อกูมันเป็นอะไรของมัน
เดี๋ยวกูจะพากใหม่สวัสดีเฮ้ยอีเห็ด
<laughs> สวัสดี ไปลงเรือกัน
วันนี้เราอยู่กับรายการอีเห็ดผจญภัย
<laughs> จะไบร Fuck โอ้ Fuck
เกม
ฮะ
มาแข่งกันเอื้อกูหลบได้เว้ย กูโดนเลย
ไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยา นั่งเรียบร้อยนั่งเรียบร้อยเหรอ ไม่มันแดงวะ เดี๋ยว
เกมคือ
เดี๋ยว มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนซัน ซัน ซันมึงอยู่ไหนอะซันซัน ซัน ซัน มึงอยู่ไหนช่วยกูด้วยซันซัน เฮ้ยกูว่าบอสมาแล้วอะโอ้โหบอสเหี้ยอะไรเนี่ยตัวเพิ่มเลือดอีกแล้ว
สักทีนึง
ไอตัวเพิ่มเลือดอีกแล้วอะ
นี่แหละไอตัวนี้ตัวที่เจอด่าน ที่เจอกับไอ้ด่านช่วยเจ้าหญิงอ่ะ
เชี่ย เออเนาะ
ดีดแม่งเลยเอ้า1,200แปลกว่ะดี
เฮ้ย
ดบอส ดีดบอสตั้ง1,200แต่ดีดอีกแค่200 300เอง
เดี๋ยวแล้วมึงก็ฆ่ามันได้อะ
กูยังไม่ได้ดีดนิ้วเลย
<laughs> ของแล้วเดี๋ยว
แต่รองเท้ากระลัวกระลัว
ก็เหลือ
19แล้วเหรอ
เจ๊19แล้วว่ะ ใกล้แล้วว่ะ มึงอาจทำหน้าใสซื่อเหรอฮะ หน้าตัวละครใสซื่องั้นเหรอ เฮ้ย
แล้วไง
Fuck